สวัสดีครับ
ครับปีที่แล้วครับพลาดการเลื่อนชั้นกับแพร่มาปีนี้มามาเลื่อนชั้นและเป็นแชมป์ด้วยความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกก็ดีใจมากนะครับที่ลำพูนให้โอกาสสำหรับปีนี้นะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้ต่อสัญญากับแพร่นะครับ ก็เลยมาที่นี่แต่เป้าเป้าหมายที่ผู้บริหารหรือว่าโค้ชเขาให้คือชัดเจนที่ว่าทีมต้องการเลื่อนชั้นอัตโนมัติครับ
พูดถึงฟอร์มปีนี้ตัวเองนิดนึงถือว่าได้ลงสนามสม่ำเสมอเลย
ครับ ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปครับ
อ่ะให้ฝากถึงแฟนบอลนิดนึงวันนี้มากันเต็มเลยแล้วประสบความสำเร็จได้แล้วด้วย
ครับไอ้ที่เคยเป็นคู่แข่งกับลำพูนนะครับเมื่อก่อนก็เคยแบบอยู่โซนภาคเหนือด้วยกันนะครับ ก็คือเจอกันตลอดก็ลำพูนเป็นทีมที่แฟนคลับเยอะฐานแฟนคลับแน่นครับ แล้วก็แฟนคลับมีความร่วมมือร่วมใจกันใน แล้วก็คนในลำพูนอบอุ่นครับ อยู่เป็นกันเองเหมือนเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานนะครับครับ happy ครับ
ยินดีด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ